Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมาอยู่กันในโปรเจกต์ Let's Go Pokemon นะคะ กับน้องเต้แล้วก็น้องพีเช่นเคยนะคะ
เย้อุ๊ยอ้าว
สวัสดีจ้า เฮ้ย
<laughs> มาอีกแล้ว
อ้าวเต้ คนป่าคนป่า
เฮ้ย รู้สึกว่าเขามารุมล้อมอะไรเราเยอะแยะเนี่ย
ใช
มีหมาด้วยอ่ะเธอมีหมาด้วย
่
ไหน
เอ้ยเอ้ยหมาเนี่ยหมาเหรอ
เราไฟกับมันแล้วเราตาย
หมา
<chuckles>
หมาบูลด็อก
หมาอะไรเดี๋ยววันนี้เราจะไปเก็บเวลกันเนาะ
ใช่นะครับแล้วก็เรามีโปเกบอลนะครับ ที่เรายังไม่ได้เผานะครับมีนี่ปลูกไว้เป็นดงเลย
ใช่ ปลูกไว้
ดงโปเกบอลเราจะขึ้นไงนะ
เออว่าแต่พี่ขวัญทำไอ้นี่ยังที่ทำที่ทุบอะที่ทุบอะ
เยอะมาก เยอะมาก ยังค่ะ
ทำเลยครับ
เดี๋ยวทำของครับย้าย
เสียงตีโคตรดังอะผมอยู่ข้างนอกผมยังได้ยินอะ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเก็บอ๋อ
ย้าย ฟังนี้ ฮะ
อ่า
นี่เนี่ยมาเก็บกล่องเนี่ย
มาแล้ว
เรียงสามกล่องเนี่ย
อ๋อ รถไถคูโบต้า
รถไถคูต้าทำอะไรกันนะ
เกมที่สองสองทางเนี่ย
อ๋อ ไถคูต้า
รถไถคูโบต้า
ไถอยู่บน แปลงหญ้า
โอเค เดี๋ยวเอาถ่านใส่ไว้ในเตาเผาให้
เต้เพิ่งเก็บไปมันบานอีกแล้ว
โอ้
นี่
ดูสิ
โคตรไว
แสดงว่าผลผลิตดีนะเนี่ย
ปุ๋ยดีปุ๋ยดี
ตอนเช้าไง
ปุ๋ยดีปุ๋ยดี
ใช้ปุ๋ยตาม้า
ปุ๋ย
นี่ไม่ได้โฆษณาเลยทั้งคูคูโบต้า
ปุ๋ยตามา
<giggles>
ทั้งตาทั้งปุ๋ยตาม้าเนี่ย นะครับสนใจก็
ขอค่าสปอนเซอร์ด้วยนะครับ
ขอค่าสปอนเซอร์นะครับไม่ไม่มากไม่มายนะครับคนละสองหมื่นนะฮะ
ใช่ <chuckles>
<chuckles> ขออย่างนี้รีดไถกันเถอะ
เอาไปเผาสิเธอ
เดี๋ยวหาหินไปอ๋อก็มีหินไปเดี๋ยวค้าให้
ที่จะทำกันคือจะทำบอลอะไรบ้างอะ อันต้าบอลเหรอ
บอล
อันตาบอลทำฟาสบอล
อันต้าบอล
สองอันนะครับที่รู้รู้ประสิทธิภาพของมัน
ฟาสบอลอันต้าบอลฟาสบอลอ๋อ
เฮ้ยนายเราไปดิ
มันมาอยู่ในบ้านเราทำไมทุบประตูทิ้งได้ไหม
<chuckles>
เออถูกก็ได้นะ
รู้สึกจะรำคาญใช่ไหม
เพราะว่าเราไม่มีอะไรมาตีเราอยู่แล้วอะ
อันต้า อะ
ใช่แล้วจะลืมเลยแล้วอะไรหินก็ไม่มี
เฮ้ยทำไมผมกดตีอะไรไม่ได้วะ
ใครใครเซใครใครมีหินมั่งใครมีหินมั่ง
ทำไมคุณลืมแล้วล่ะคะ พี่เผาไปแค่แปดอันเองอะ นี่นี่ เค้กเค้กกล่องที่เหลือของเราอยู่ในนี้กล่องแรกอันนี้
อ๋อ
หาได้ครับแข่งกันครับ
เอาสักกอง
ใครจะเสร็จก่อนกันนะ
อยากมีสองมือจังเลยไอ้เรากดเรากดถอนบอลมาให้หมดอะ
โอ้โหเค้กก็ได้เวลคนเดียวดิวะ โอ้โหเวลโอ้โหเวลเข้า
<laughs>
เวลเข้าอย่างมันน่ะ
มาครับให้มา
เวลขึ้นไหมเวลขึ้นไหม
ชึบ
ก็ได้มาทั้งหมดสิบสี่อันนะครับจะต้องได้ใช้อันดำอีกอะ
คือ
เดี๋ยวนะเราจะทำบอลอะไรอีก
ดำเหรอ ฟาสบอลใช่ไหมฟาสบอลต้องเดี๋ยวดูก่อน
ฟาสบอลต้องใช้สีส้มปะ
ฟาส บอล
ได้อ่าฟาสบอลมาสี่สิบสองครับแล้วก็อันต้าบอลสิบสี่
อ๋อ เยอะขนาดนั้นเบยบอ
โอเค ได้สีดำมาเพิ่มอีกสักหน่อย
อันนี้เราเหลือสีฟ้ากับสีชมพูเราจะเอาไงดีมันได้ dive ball ที่แน่ๆได้ dive ball ซึ่ง dive ball เราไม่รู้ว่ามีประโยชน์ยังไงนะครับ
ทำเลยค่ะ รับหน้าที่ไปค่ะตีให้มันเลยค่ะตีเข้าไปค่ะเอาไปค่ะส่งไปแล้วค่ะ
มันมากมันมากตอนนี้ข้าศึกบุกแล้วตีมันตีมัน
ค่าตัว ส่งไปแล้วค่ะ
โคตรจริงจังบอกเลย
โอ้ยได้มาโคตรเยอะเลยหมดละ
หมดยัง
แล้วตุ้มมาตุ้มตุ้ม
ค่ะ แดง
ไว้ตรงไหนวะ
ตุ้มเยอะไหน
นู้นกล่องล่างกล่องล่างกล่องล่างนี้
ขอตุ้มหน่อยครับมา
นั่นแหละค่ะอยู่ในนั้นหมดเลยค่ะแต่ว่าตุ่ม
มาครับเดี๋ยวครับให้ครับ
เดียวเอง
หมดแล้วใช่ไหมไม่มีอะไรตีแล้วใช่ไหม
เราเอา
เออ
Ultra Ball ก่อน
น่าจะ
ซีเนี่ย
แล้วกันนะ
น่าจะได้อีกนิดนึงเตะ
กะมาก
ได้สามฝาไปตีไหม
เต้เอาหินอีกหินไม่พอ
เอาไปเอาฝา
ข้างล่างด้วย
เอ๊ะ
มีมีมีแต่ว่าพี่เผาอยู่แต่ว่ามันยังเผาไม่เสร็จ
เอานี่เรามาแจกบอลก่อนเอาเคนเอาไป
หินนะ เนี่ยหินเนี่ยเราก็มีต้องเป็นกอง
เห็นบอลอยู่ข้างหลัง
Thank you thank you
ได้ไปกี่ลูกได้ไปกี่ลูก
เอาเตงเอาฝาไปเอ้ยเอาปุ่มไป
กองหิน
พี่ขวัญได้ไปกี่ลูกน่ะให้ไปอ่ะ
เขาได้มาสิบลูก อันต้าบอล
ขอคืนขอคืนสามลูก
<laughs> หนึ่งสองสาม
ตูล่ะ
เต้เอาไปอ่ะ
เอ๊ะน่ารักมากเคเอาใจเราไปเลยที่รักจ๋า
อ่ะ
โน
โอเคเดี๋ยวครับ fast ball ให้
เราเป็นคู่จิ้นกัน
โนเอาฟาดบอลมาเอาฟาดบอลมาเอ้าอ้าวปลาเล่นปลาเล่นเฉย
fast ball ตอนนี้ได้สิบเจ็ดลูกครับเต้เอาไปประมาณหกลูกเจ็ดลูกนะครับ เอ้ยไม่เอาเต้เอามาเอามาคือมาหนึ่งลูก
เอโห อ่ะแล้วหก
พี่ขวัญเอาไป
อย่างงกอะ
อ่ะ อ่ะพี่ขวัญเอาไปเราเอาหกลูกพอ
เจ๊ถอยมาเก็บ
พี่ขวัญให้เท่าไหร่โอเค พี่ขวัญได้ห้าลูก
ปา สู้ไหวไหมวะ
มาแล้วมาอ้าว
อ้าว
อ๋อ
อะไรเหรอ
มาตีเรา
<laughs> น่าสงสารเขานะคะ
สู้กับหนูโอ้โห
อาแปะยิ้มค่ะ หนูจะควรไปสู้กับตัวไหนคะหนูเลเวลหกเองค่ะเทพี
โอ
ตัวใบไม้อย่างเราจะไปสู้กับใครได้
้ชิต โอ้ชิต
ใช่จะไปสู้กับใครดีคะเนี่ยหนูกำลังเครียดอยู่เลย
โอดิชโอดิชโอดิชแกต้องตายโอดิช
ไปสู้เขาได้เหรอเวลสิบหกหนูไปหาคอยคิงแป๊บนะคะแถวไหนมีแม่น้ำบ้างคะ
ผมตายเป็นว่าเล่นเลยอ่ะ
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านมีแม่น้ำ
หลังบ้านมีแม่น้ำใช่ไหมเดี๋ยว
คืออะไร
mark จุดบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวจะกลับไม่ถูกนะคะ
โอ้ยตีทีเดียวกับตายโอ้ my god
เฮ้ยเจอแล้วสู้กับหมาสู้กับหมา
อุ้ยชนะเฉยฮู้
โอ้
เฮ้ย
ตกมัน
โหไปด
โอ้โ
ี
ดอกเดียวตาเดียวเวลสิบเอ็ดเลยครับตอนนี้
ห
โอ้โห
คือ พืชเราสู้อะไรไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้โหนี่ไงคอยคิงเวลห้าจัดเลยค่ะจังหวะนี้เทพิกจัดการลูก
แต่ไปด้วยเค เอ็น เทพิก
ไอ้คอย <laughs> ชื่อเทพี
ใช่เทพิกต้องจัดการแล้วเทพิก
น้องเขาบอกว่าชื่ออะไรนะอะไรโบโบสักอย่างอ่ะ อ๋อ เรามีท่าที่แบบบุดเข้าไปในกระดองเราจะเพิ่ม defense นั่งอ่าน
โอ้โห
ใครมันสุดทางอย่างนี้วะเนี่ย
นั่งอ่าน skill มันแปลได้นะลองแปลดู
เฮ้ย มีบอสอยู่บ้านเรายิงเวล
คิง
เราจะกลาย
แล้วอ่ะ
อยู่ไหนกันเนี่ยไปด้วยดิ
ร่างให้ได้ใน part นี้ part นี้เราต้องกลายเป็นเต่าอีกร่างหนึ่งให้ได้
อยู่ไหนกันเนี่ยไปด้วย
ผมหาน้ำอ่ะ
อีกร่าง
ไป
ผมสู้คอย
หนึ่งรู้สึกว่าของเราจะชื่อคาเมลมั้ง
กันแถว เราสู้กับแกะได้ไหมเนี่ย
ทุกคนรู้ชื่อร่างของตัวเองมั้งไหมเนี่ย ไปนั่งอ่านกันบ้างหรือเปล่า ทำกันบ้านดิ ทำกันบ้าน
ไม่ไม่ไม่ให้พี่เคเป็นคนทำให้
เจ๊ทำกันบ้านบ้างไหม
ไม่ เราจำไม่ได้ เราจำได้แต่ของตัวเอง
พี่เคต้องจำให้หนู
มายังพอคงมาพี่อะไรแก่แล้วเธออะ
พี่เคต้องจำให้น้องเต้ด้วย
พี่เคต้องจำให้หนูด้วย
โอ้ เจอโกดีนเวลยี่สิบเอ็ดโอ้ยเจนี่ก็เมคูตายอย่างเขียด
พี่เคต้องจำ
ได้ยังเครียดว้ายโดนอะไรไฟก็ไม่รู้
ตัวอะไรวะเนี่ย ไอคิงเวลสิบ
อย่าไปกลัวเทพิกอย่าไป
เทริป
มัน
กลัว
โอ้ย เต่าเต่าตาย
พริกแกง
งั้น
เฮ้ยเธอปะทองร่างสองเต็มเลย
เพิ่งจะมา
ตายตายคอยคิง
เพิ่งจะมาตายอีกแล้วเสียใจแป๊บ
มันโดนยึดแล้ว ที่นี่มันโดนยึดแล้ว ที่นี่มันเถื่อน
<laughs> มันมีม้าไฟอยู่
มันไม่เป็นท่า ได้ปลามาอีกสามตัว
ถ้า
โอ้
ครับพี่น้อง
เราอะ
ยเจนิกาเมะเราสู้โกดีนไม่ได้เลยอะ
ไม่ไหวใช่ไหมล่ะ
สู้ปลาทองไม่ได้เลยอะทำไมเราตีปลาทองไม่ได้ ไม่โดนเลย
ปลาทองมันโหดไง
โอ้คอยคิงเวลสิบเจ็ดหาย
<laughs> ไม่ไหวเหมือนกันเมื่อกี้ฉันสู้ไปตาย
อ้าว ชนะเฉย ได้แซลมอนมาสอง มาสู้กับ เฮ้ย สู้นกด้วย เอ้ย นกมานก
นี่มัน skill แรงของเรานี่ว่า
อ๋ อ
ตายบ่อยมาก
ห้าครั้ง
นกชนมัน เอ้ย ไม่ใช่ เต่า เต่าชนนก
โอ้
นกชนมัน
ย
เฮ้ยได้ไข่
เรียบร้อย
ฆ่านกแล้วได้ไข่
อืม เวลเก้านะทุกคน
อู้ ได้ water gun มา
แต่เขา
water gun water gun
ชั่วโมงไวเลย
ได้กระสุนน้ำมาแล้วนะครับ ท่ากระสุนน้ำ
โดนอย่างเดียวครับได้ท่าท้ายมาเหมือนกันเรียบร้อย
นี่เราได้ท่าที่ห้ามาแล้วนะ
ฮะ
ห้าแล้วเหรอ
ใช่ skill ที่ห้าแล้ว
มึงไวจังวะ
อันนี้เลเวลเท่าไหร่วะ
ทำไม
ดูแป๊บ
ติดพี่แล้วโอเคพอ
เลเวลสิบสามครับ
ก็ได้อยู่ครับ
เลเวลสิบสาม
ทำไมทุกคนเร็วกันจุง
อีกสามเวลเรากลายร่างแล้วนะ
เรียบร้อย
เฮ้ยเต้เต้ไล่คอคิงมาที่นี่เต้เออไล่คอคิงมานี่
โอ
โอ้ยมันมีสัก
้
อุ้ย นี่มันมาจิคาเวลสิบเก้า มันมีท่าโจมตี
เจ๊อย่าสู้กับปลาทองนะ
ชิบหายแล้ว
ไม่สู้หรอกมันโหดรู้อยู่
ไปกันแล้วเนี่ย
โอ้ย มาจิคามันเถื่อน
อ่ะ
มันไปสู้ตรงไหนวะ
มาจิคาเวลสิบเก้า โอ้ไม่
รู้โอเคเขาไปสู้แถวไหน
อุ้ยมันอีกเวลนึงมันการล่าไม่เกณฑ์ระดอนแล้วว่ะตัวเนี้ย
ไหนถ้าเกิดเราสู้เวลสิบเก้าจะไหวไหม
อ๋อ
จับสิครับ รออะไร มานี่ คอยคิง
ไม่น่าลองเลยเทพิกแม่สู้เขา
เทพิก
เทพิก
ชื่อเจแม่ง
เย
ปัดน้ำใส่มันเลย
ฮาว่ะ
้ เราได้แล้วหนึ่งตัวนะ
ชื่อตัวอะไรเนี่ย
จับได้แล้วเหรอ
ใช่ เราจับแล้ว เราจับคอยคิงมา มันจะกลายร่างพอดี
ว้าว
เย้จะเป็นกิลาดอสแล้ว
อุ้ยตกใจงูอยู่ข้างหลัง <giggles>
มาสู้หน่อย นาย
โอเคเพิ่มเลือด
เออมา
ตบครับตบเลย
tackle สู้มันสู้มัน
ต้องไปหา
คอยคิง คอยคิงลูกพ่อ
ไหวตบไหว
คอยคิงก็
คอยคิงคอยคิง
นี่
เอาหัวโมงมัน
สิบสี่แล้วเวลสิบสี่แล้ว
ทำไมเขารีบกันจังวะน่าจะไหวอยู่มั้ง
ให้ไปหมดแล้วนะ ให้ไปหมดแล้วนะ เวลหกมันกากไป
เออ
เนี่ย
เอ็นจ๋าขอข้าวกินหน่อย
ไหนลองมาเจอเวลสิบเจ็ดดิ น้องเต่า
ได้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 
ข้างหลังครับผมมีปลาในตัวสามสิบห้าตัวแต่ยังไม่ได้เผา
หัวเธอกัน โอ้โห มันตีที่ครึ่งหลอด
<chuckles>
ก็ไปเผาปลาแล้ว
คอยคิงอ่า
ไม่ได้แล้ว
สู้กับนม
คอยคิงออกมาสู้มัน คอยคิง
เท
นมวัวสู้กับตัวไหนดีว่าได้อาหาร
เทพิกจะต้องกินปลานะเทพิกเป็นหมูกินปลา
อืม
ทำไมไม่ให้เทพีกินข้าวครับ
เอ๊ะ ไม่เอาค่ะเทเทพิกจะต้องกินปลาค่ะเพราะตอนนี้เทพิกกำลัง
เฮ้ยเลือดเลือดนึงเลือดเลือดนึงโอ้ย
ฆ่าคอยคิงอยู่
ชนะปะวะโอ้โหไม่ชนะ
เทพิกจะได้ฉลาดใช่ไหมเจ๊กินปลา
ได้กินปลาแล้วจะฉลาด
เฮ้ยชนะ โอ้คอยคิงจะอัพแล้วแน่เลย ต้องไปเติมเลือดก่อน
ตัวอะไรละ
เติมเลือดก่อน ไปเติมเลือดก่อน ไปเติม
ทำไม
คอย
เลือดก่อน
เขาโหดจังเลย
คิงมันอัพเวลสิบเก้าใช่เหรอเจ๊
มันกลายร่างไปยี่สิบ
โอ้โอ้
จำไม่ได้อ่ะ
ฮ่าฮ่าถ้า part นี้เราได้เกราดอสนี่เราต้องสุดยอดแน่ๆ
อันนี้กูไม่ได้กลับ
แน่นอนค่ะ
แต่แม่
สุด
สุดยอด
งเซ็งตรงเราเอาอันต้าบอลมาจับคอยคิงเนี่ย
ยอดสุดยอด
โคตรกากเลย
<chuckles> อันตาวันจะคอยคิง
มันไม่มีบอลแล้วไง เฮ้ยนี่แหละ
เอาคอยคิงสู้
โอ้โหทำไมคอยคิงแถวนี้เยอะจังเลยค่ะ
งูมาไฟกับพี่น้องอ่าวไฟไม่ได้
สู้มันสู้มัน
คอยคิงคอยคิง
กลับบ้านมาซ่อมโปเกมอนกัน
Water Gun อ้าว มานี่คอยคิงมาสู้มัน โอ้ย กด skill ผิด
หมอครับผมเอาโปเกมอนซ่อมครับ
โอ้โห มาเถื่อนจังวะ
โปเกมอนผมดำมากเลยครับหมอ
ตายหาหมดเลย นะครับ เราไปสู้ตัวที่เก่งเกินไป
<laughs> ตายหมดเบยเหรอ
เผาปลาก่อนเผาปลาใครจะกินปลาฟรีก็มานะจ๊ะ
ดีค่ะ
เฮ้ยปลามันเผาไม่ได้นี่หว่า
ตามกินค่ะ
พอได
อันนี้มันคือ
้
skill อะไร
ปลาเผาไม่ได้
ไซเคิลโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาตัว เฮ้ย มีนกเป็ดมาด้วยอ่ะเป็ดถือต้นหอม
เวลสิบห้า จะไหวไหม
โอ้มันกินได้เลยว่ะเฮ้ยมันเผาไม่ได้จริงๆนะ
เธอรู้จักเป็ดถือต้นหอมเปล่า
โอ้โหไม่ ไม่รู้จักไปถือต้มหอม
pokemon เป็ดถือต้นหอม
คืออะไร
มันเป็นเป็ดถือต้นหอม
จริงดิ
ต้นหอมญี่ปุ่น
มันโหดไหม
ไม่แน่ใจ
ไม่ได้อ่ะ
อารมณ์คล้ายๆกับมีคู่ถึงต้นหอมอย่างนั้นเหรอ
อ่าใช่ นกโปโป้โปโป้มานี่
อืม
มาสู้หน่อย โปโป้แท็กเกอร์แท็ก
โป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 
อืม
เกอร์
อืมได้
Water Gun Water Gun โอ้โห
ได้ขนมาใช่ ไหม ขนนก
Water Gun ทีเดียวโปโป้กับตาย
ได้ขนนก
Water Gun Water Gun นั่นแหละ
เออ
โปโป้เอ้ยฆ่าโปโป้ได้เนื้อ
รักษา
ขอเลเวลต่ำๆขอเลเวลต่ำ
ไก่ครับ
ครับประโปรดได้ขนนก
ได้ไก่ด้วย
ๆอืม
ได้เหรอยังไม่ได้
เฮ้ยมาริวมาริว มาสู้หน่อย มาริว
เอมเบอร์ เอมเบอร์ไปเลย
นี่
มานี่เร็ว มาริว
เอม
ขอชน
ไหน
เบอร์
หน่อย
จักรี
จิกดิวจิกดิวจิกดิ
ชิกดิกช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 ิกดิกชิกชิก
ว อิว
ไป
มานี่ มานี่ สู้กับมัน เอาแกไอ้แกไอ้แกสายฟ้า เอาธาตุน้ำมาสู้แกสายฟ้าอย่างเถื่อน
นี่เราจะเปลี่ยนร่างแล้วว่ะ ตายเรียบร้อย
Water Gun โอ้ย มันมันโหด Water Gun เต่า
เฮ้ยเอวอัพแล้วเฮ้ยเปลี่ยนร่างแล้วตึงตือดึงตือดึง
เร็ว กว่า
อุ้ยคราวนี้เอ้ยอัพเหมือนกัน
ตือดึงตือดึง
ได้ท่ากัดมา
จะเป็นตัวอะไรนะ
อะไรวะ
จอ
ขออัพกันหมดแล้วนะ
อัพแล้ว ออกมาคามิล คามิล คามิลคามิล
ออกมา
คามิล คามิลฮ่า
เจ๊ตัวผมน่ารัก
คามิคามิห้า
คามิล คามิลฮ่า
โอ โอเคเสร็จยัง
น่ารักว่ะ
ตื้อตัวกำลังขยายร่าง นี่ มาแล้ว
ตัวกำลังขยายใหญ่ขึ้น
เสร็จแล้วครับ เค เอ็น อยู่ไหนครับ
เสร็จแล้วครับดูในเฟซให้หน่อยครับผมควรเอาไหมครับ ติดอยู่
ไม่ใช่ มันติดยาก โอ้นี่ไง กำลังสู้กันอยู่ อ้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ฝั่งหมูกับฝั่ง
เออ
พ่นไฟไป
ตัวอะไรไม่รู้ อ้าว
เรียบร้อยวิวอัพไหม
สิบห้า
เอออีกเวลนึงเจ๊
ได้ เฟรมเฟรมแชงมา power ห้าสิบ
ฮะ
power ห้าสิบก็ใส่ไปเลยครับ ลองดูครับตัวไหน power มันน้อยกว่าก็ไปเอาอันนั้นออกก็ได้ครับ ถ้าจะเน้นสายโจมตีนะ
อื
แต่จริงคนเล่น pokemon เขามีอะไรมากกว่านั้น
มท่านี้เอาออก
เคเอ็นมาไฟกับเราหน่อยไหม
มาดิ
แป๊บหนึ่งขอคิวก่อน
ไปกับเคระวังแพ้นะเจ๊
เซต เคต้องยอมแพ้ให้เราชนะ
ใช่
เพื่อให้เวล
เออ
ใช่
อัพนะคะที่รัก
จะดีเหรอ
ดีค่ะสงสารหน่อยค่ะ
เอ้า
ปวดใจ
เห็นไหมคะว่าหนูเล่นเต็มค่ะ
นี่เป็นไงคาเมลเราน่ารักไหม นี่
น่ารักน่ากอดน่ารักน่ากอด
ใส่ท่าพิษให้มันถึงจะแรงว่ะ
กัด กัดมัน เออ กัดมัน
เราใส่ท่าพิเศษ
อ้าวเธอไม่ตีหรอ
ฉันบอกว่าให้เธอเล่นแบบ
ก็ ใช้ skill สอง
อ่อน
แล้ว
skill
โยน
แล้วมีแต่ท่าโจมตีอ่ะ
<laughs> ขอบคุณนะ
เรียบร้อย
อ่ะบับเบิ้ล
เวลสิบเจ็ด
บับเบิ้ลฟอง
ก็แอมเบอร์ไป
ได้หรอ
สบู่
แล้วแต่มันเบามากเลยโอ้ฉันตายแล้วโอเคฉันตาย
โอ้ยเผาไหม้ เผาไหม้ บับเบิ้ล
หนูจัก
นี่มันรังแกกันชัดๆคราวหลังไม่ต้องเรียกสู้เลยนะคราวหลังก็ไปสู้กับคนอื่นไป
<laughs> ไม่ได้แล้ว คาเบลเราไม่ มามามาจะมาอัพเวลคอยคิงนะครับโอ้ย
รังแก
เขาตุ๊กไม่
ตีไหมวะ skill พิษมันแรงอ่ะ
ไม่เอาหนูนะ
ไอ้บ้า อย่าโดรันอย่ามาตีฉัน
อืม
ให้เห็นจระเข้น้อยอีกแล้ว
มาจะครับมาจะเกิดชิงมาเกิด
จระเข้น้อย
ลองมาแทน skill พิษแล้วกัน เผื่อจะมีอะไรดีขึ้น
มาจะเกิดชิงมาเกิด มาจะเกิดชิงมาเกิด
ใช่เหรอ
แล้ว
เฮ้ยตัวนี้มันคุ้นคุ้น
ว่ามัน skill มันก็จำเป็นหมดนะ
มาจะเกิด
อืม
มาจะเกิด มาจะเกิด
ตัวนี้มันคุ้นคุ้น คุ้นคุ้น
เฮ้ยคอยคิงเราจะอัพแล้วอีกหน่อยนึง
อุ้ย แม่งเหมือนมีประโยชน์
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าเรามีคอยคิงสองเรามีเก
ไอ้
เอ้า
ลาดอสตัวหนึ่งนี่เทพเลยนะ
บอล บอลอันตะบอลป้าไ
ปัดนะ
เกลาดอสมันเป็นเผ่า
ป
skill
อะไรวะเผ่ามังกรหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ
skill ปะอ้าว
ว้า อัพแล้วฮ่าแปลงร่างแล้ว
ไอ้ก็จะ
เวทมาสู้กับกูเดี๋ยวนี้
เธอคอยคิงเรากลายร่างแล้ว
มาสู้กับกูเดี๋ยวนี้
กลายแล้วเหรอ
ใช่ กำลังกระพริบ
เป็นร่างเหรอ
เฮ้ยเขาก็กลายร่างแล้ว
ไอ้เชี่ยแมว
กลายร่างเวลสิบเจ็ดค่ะน้องเทพิกของเรา
โอ้ยกลายเป็นกลายเป็นปลาตัวใหญ่แล้วก็กลายเป็นเกลาโดสแล้ว
ตุ้งตุ้ง
ป้องกัน damage
ไหนดูซิว่าหน้าตาของลูกแม่จะเป็นยังไงโอ้โห
ขอกลับไปคิวก่อนนะครับ
อ้วน ดูดีมาก
skill ผมมันทำอะไรได้เนี่ยเอามาเหมือนไม่มีประโยชน์เลยนี่
แม่ <laughs>
ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้เราประสบความสำเร็จในการกลายร่าง
เอ่อ
pokemon สองตัวแล้วนะครับ
ชื่ออะไรชื่อพิกไนท์เหรอวะ หรือว่าพิกนิเตะ
ใช้ก่อนเลยอะ
<chuckles> อ่าญี่ปุ่นนี่เป็นพิกนิเตะ
พิงนี่แต่
เดี๋ยวเด็กก็มาบอกชื่อเองแหละแต่ว่าน้องเขาบอกชื่อตัวพี่ขวัญมาแล้วอ่ะ
พิกนิเตะ
พี่ ตัวของพี่ขวัญชื่อพีโคโบหรืออะไรสักอย่างนี่แหละไม่แน่ใจ
โบโบ
พิคโคโบเหรอ
อืม เลือดเต็มแล้วค่อยสู้
ตอนร่างแรกนะร่างสองมันไม่รู้
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
น่าจะกันพวกพิษมากกว่าอ๋อ
เฮ้ยอะไรอะแมว
skill กันพิษไอ้บ้าเอ้ย
แมวน่ารักอ่ะ
โอ้ยเจ้ากับแมว
skill กันพิษ
พี่ขวัญอยู่ไหนวะ
ไม่กันว่ะ
ไม่รู้เหมือนอ้าว
เฮ้ย
พลาด
แมว
ใครตีฉัน
ฉันไม่ได้กะจะฆ่าเธอนะ
เฮ้ยเต้มันหันมาตีกูแล้ว
เออ <laughs> อย่าอย่าตายลูกพ่อ
เนี่ย
เต้แมวมันหันมาตีกูอ้า
<chuckles>
แมวกู
สู้มันน้องเต่าขดอง
กู กู
แมวแมว
ไม่รอด รอดไหม
สู้มันเต่าขดองอุ้ยอีดอกเดียวตายเกลาโดสมาเคลียร์เกลาโดส
รอดดิ แพ้โอ้โหคอยคิง
เกลาโดสมาเคลียร์นั่นแหละโอ้โห
ต้องสู้
แกระดอนตัวใหญ่จริง ตัวโคตรใหญ่
ไม่มีใครมาไฟไม่มีใครมาไฟโอ้โหดอกเดียวเกลาโดสก็ตาย
แล้วอ่ะเมื่อกี้
โอ
นี่แครอท
้ย
ไหวไหมนะลูกไหวไหมไหวไม่สู่เขาหน่อยสิลูก
ไปฮิวแป๊บ
หิวมาก
นั่นแหละลูกโอ้
พอยัง
นี้
เกือบตาย แล้ว
พอแล้ว
ขอคิวก่อนนะครับ อยู่ไหนกันเดี๋ยวมาเจอกันที่บ้านนะ
<laughs> โอ้ได้ปลามาหกสิบสี่กับอีกสี่ตัว
แป๊บเดียวก็หมด
<laughs> เออจีหิวบ่อยมาก
มาครับ คราวนี้เรามาโชว์ pokemon สุดรักของเราสองสามคนดีกว่าครับ มา
นี่มาชวน pokemon กันมามามา
pokemon มอนนี่
ไอ้อ้วนเหมือนเจ๊เลย
เทคนิคของหนูน่ารักใช่ไหมล่ะ
โอ้ยอ้วนอ่ะ โอ้ยกลม
นี่ของผม
กลมดิกเลยผีมานี่
อันนี้ อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะจำไม่ได้เหมือนกัน
กลมดิกเลย
นี่
ไม่คอยเจ๊
นี
มีใครคุ้นตัวนี้บ้างไหมคะ
่คาเมล คาเมล
มีใครคุ้นตัวนี้บ้างไหมคะ
หุ้ย น้องฮูก
<laughs>
ได้ไหม
น้องฮูกกาก
ใช่แล้วมันบินได้อู้ไม่เป็นไรมันบินได้แค่อ้า
อ่า <laughs> นี่
ติด
อุ้ย
อ่า
ถ้ามันจะตัวใหญ่ขนาดนี้นะใหญ่เข้าบ้านกันเลยเชียว
เกราโดส โอเควันนี้เราก็เล่นกันมาเยอะมากๆเลยนะครับ
ตัวโคตรใหญ่
ยังไงก็ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ๆทั้งสามคนด้วยนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
โอเค แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บายครับ
ย